พี่ไปเดี๋ยวบนบ้านผมบรรยากาศดีมากเลยนะ คุณมากินนมบ้านผมไหม
ทำไมคุณมาดูผึ้งเนี่ยผึ้งจะตอดผมอยู่แล้วเนี่ย
ฮะ
ผึ้ง บ้านผมมีผึ้ง ผึ้งเข้าบ้านผม
แล้วทำไมไม่เอาออก คุณมันเป็นกลลวงคุณใช่ไหมที่จะให้ผมไปเอาออกให้
เอาออก เฮ้ย อะไรนะ คุณไม่
<laughs> บอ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 
โอเคคุณแปะ ได้ไงเดี๋ยวผมทดสอบไมค์ผมอีกเรื่อยๆ ผมแวะมา
แล้วคุณจะนอนตอนไหนพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าดิ
บวนเฉย
โอ้ยผมมาเงิดเถอะเนาะ
ๆครับ
เฮ้ยไปบ้านผมบรรยากาศดีจริงๆนะข้างบนเนี่ยคุณมากินนมกับผมไหม
บ้านผมก็บรรยากาศดีปีนหลังคาเล่นทุกวัน
ไปเอาดีๆเนี่ยบ้านผมบรรยากาศดีมากว่างๆคุณมากินนมบ้านผมไหม
บ้านผมก็ปีนหลังคาเล่นทุกวันนะครับ
เออคุณไลฟ์สดต่อจากผมเนี่ยคุณร้องเพลงนั้นให้เขาฟังหน่อยนะ
เพลงอะไร
ร้องเพลงไอ้ Happy Love Day เป็นทำนองช้าๆนะผมร้องไปแล้วเพราะมาก จริงๆมวนครับทำนองซ่าๆไหม
มันร้องอย่างประชา Happy Love
เอา
Day Baby I love you เหรอ
ร้องงี้Happy Love Day Baby I love ก็ทำนองเก่าๆแต่ว่าเอาเป็นช้าลงไง เพราะมากเลย
ได้ได้ เอ้าใครเนี่ยสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี 4,800 ท่านของผม
เพชร เขาบอกว่าเพชรเม็ดงามเพชรเม็ดงามไปอันเพชรเม็ดงามไปกินนมมากัน
เพชรเม็ดงามเด็ก
ตัวเลียม <laughs> ตัวเลียมทั้งบ้านสิง
อ๋อ
ไม่บรรยากาศดีไงเอาถ้าเกิดเอาแต่ตอนนี้ผมไลฟ์สดใช่ไหมกับไปแล้วถ้าเกิดสมมติอ่ะไปงั้นมากินเหล้าบ้านเรามากินเบียร์บ้านเรามันน่าพูดไหมล่ะ
อ๋อ
เออ
ไม่ได้ เดี๋ยว
ไปเดี๋ยวไว้วันไหนว่างๆมากินนมกับผมสองคนนะ
จองคนที่ไหนน้องผมมีเป็นตาเป็นกอบ